เป็นกันไหมครับเพื่อนๆ เล่นเกมนี้มาสักพักพร้อมกับเพื่อนเราแท้ๆทำไมทรัพยากรของเพื่อนถึงมีเหลือกินเหลือใช้ แต่ดูในทางของเราสิ มันไม่พอเหลือเกิน จะอัพแต่ละตัวก็คิดแล้วคิดอีกว่าจะอัพตัวอะไรให้มันเกิดประโยชน์สูงสุด หรือว่าจริงๆแล้วเราพลาดอะไรในช่วงแรกไปหรือเปล่า เกี่ยวกับการอัพตัวละคร การฟาร์มทรัพยากร หรือแม้การใช้ stamina ในแต่ละวัน เราพลาดจุดไหนกันไปไหม เดี๋ยวเรามาดูกันใน part นี้ก่อนไปรับชมคลิปครับ ฝากกดไลค์คลิปนี้คนละ1ไลค์ และถ้าเพื่อนๆชื่นชอบอย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ชาวแฟนเกม Honkai Star Rail พบกับผมฟอร์ดจากช่อง Zakkanis ซึ่งใน part นี้นะครับ เราได้ทำการรวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับการใช้พลังงานในการฟาร์มภายในเกมที่เหมาะสมที่สุด หรือว่าคิดว่าจะได้ใช้มากที่สุดนะครับ พลังงานในเกม หรือว่าถ้าผมจะขอเรียกในส่วนของ Stamina จะได้เข้าใจกันง่ายๆเนาะ Stamina ในที่นี้ครับ มันจะมีให้เราฟาร์มแต่ละดันแต่ละดัน ไม่ว่าจะเป็นดันในส่วนของ EXP เครดิตต่างๆ ดัน trait วัตถุดิบการเลื่อนขั้นตัวละคร relic trait ขั้นสูง light cone และก็ของอื่นๆ ที่จะมีให้เราฟาร์มในส่วนนี้ต่างๆนะครับ และพลังงานในที่นี้มีจำกัดในแต่ละวัน โดยพลังงานจะทำการ reset สะสมสูงสุดอยู่ที่ประมาณ 180 หน่วย ในแต่ละหน่วยครับ ถ้าเราใช้หมดแล้วจะใช้ระยะเวลา cooldown หน่วยละประมาณ 6 นาที การฟื้นฟูทั้งหมดตัวเกมจะคำนวณให้เราแล้วว่าเราจะต้องใช้ระยะเวลากี่ชั่วโมง อันนี้จะเป็นในส่วนของพลังงาน และทางตัวเกมก็จะมีการแจกขวดพลังงานอีก 60 หน่วยให้กับเพื่อนๆ หรือว่าใครจะใช้เพชรเตล่าเจดในการซื้อก็ได้เช่นเดียวกัน 50 แลกได้ 60 หน่วย แลกได้สูงสุด 8 ครั้ง ในส่วนพวกนี้เราจะสามารถใช้ให้เกิดประโยชน์ได้ด้วยวิธีอะไรกันบ้าง อันดับแรกเลย เราต้องมาเข้าใจกันก่อนนะว่าทางตัวเกมในช่วงแรกมันจะมีเลเวลผู้บุกเบิกเบื้องต้นแนะนำของเรา การที่เราสามารถปลดฟังก์ชันต่างๆ หรือว่าปลด dungeon ต่างๆในการฟาร์ม ก็คือการที่เราสามารถผ่านเนื้อเรื่องไปเรื่อยๆ เคลียร์ quest ไปเรื่อยๆ ระบบพวกนี้จะถูกทำการปลดล็อกมาเอง ในช่วงแรกสิ่งที่เราจะเจอบ่อยที่สุดจะเป็นระบบในส่วนของการฟาร์ม EP เครดิตต่างๆ ในส่วนจุดนี้ ไม่ว่าจะเป็น EP ตัวละครหรือว่า EP Light Cone ก็ตาม ในส่วนมุมมองผมเลเวล1จนถึง 20 ปานกลาง จะสามารถฟาร์มในส่วนนี้ผมแนะนำว่าลงส่วนนี้ค่อนข้างที่จะคุ้มมากๆ ฟาร์มไปเลยครับ เพราะยังไงเราต้องใช้ในการอัพตัวละครที่เรามีทุกตัวอยู่แล้ว แต่ในส่วนนี้ผมเชื่อว่าหลาย ๆ ท่านก็อาจจะอัพตัวอวยหรือว่าเล่นไปสักพักสุ่มได้ตัวละคร 5 ดาว ก็อยากจะปั้นน้องไว้ลงทีม เอาให้น้องมันเก่ง ๆ ไปเลยสร้าง damage แรงๆ เหมือนกับที่เราปั้นในจุดนี้นะครับผมก็ไล่ปั้น 5 ดาวหลายตัวมาอยู่เหมือนกัน ก็เลยทำให้ EP ค่อนข้างที่จะไม่พอ ผมก็เลยบอกว่าการฟาร์มในส่วนนี้ก็สามารถฟาร์ม EP ไปก่อน หรือว่าใครจะไล่ในส่วนของการฟาร์ม EP ไปจนถึงเลเวล 30 ก็ได้เช่นเดียวกัน step ต่อมาการใช้พลังงานในส่วนอื่นๆ วัตถุดิบหลักต่อมาครับก็คือพวก trait พวก trait ในที่นี้ครับจะเป็นสิ่งที่จะใช้ในการปลดล็อก skill ของเรา ต้องเข้าใจก่อนครับว่า trait ของแต่ละตัวละครครับ skill ความสามารถก็จะแตกต่างกันไป วัตถุดิบที่ใช้ก็จะแตกต่างกันไปเช่นเดียวกัน ส่วนใหญ่ถ้าอยากให้ตัวละครของเราตีแรงขึ้นมี passive พิเศษมากขึ้น ก็จะนิยมในการปลด trait ในส่วนนี้นะ แล้วก็มาดูกันว่าเวลาเราปลดแล้วเราจะได้ค่า status เพิ่มเท่าไหร่ อันนี้สร้าง damage quantum จาก 60 ที่เป็นสถานะปัจจุบันเมื่อเราทำการอัพจะเป็น 70 นี่คือการโจมตีปกติ การโจมตีท่าไม้ตาย skill ต่อสู้ พรสวรรค์ แล้วก็ skill อื่นๆ ที่ยังไม่ทำการปลด แล้วก็จะมีค่า status แตกต่างกันไปขึ้นอยู่กับว่าจะใช้ในส่วนอะไร ในกรณีที่เราอยากจะอัพพวกนี้ เราจะไปฟาร์มโดยตรงเลยดีไหม ก็สามารถไปฟาร์มโดยตรงเลยก็ได้นะครับ นี่ก็จะมีวัตถุดิบในการฟาร์มอะไร แต่ส่วนใหญ่แล้วผมมองว่าถ้าเราอยากได้จริงๆครับ เราสามารถไปใช้ในส่วนของเครื่องผสานได้ หรือว่าการผสมในที่นี้ก็คือการใช้วัตถุดิบในช่วงแรกที่เรา drop มา เพราะอย่าลืมว่าในส่วนวัตถุดิบนี้ครับ เราจะสามารถแลกได้ในกับร้านค้า Ember ร้านค้า Ember ก็คือร้านค้าที่เราสุ่มเกลือนะครับ พวกเศษเกลือต่างๆ ที่เราได้มานะครับ ก็สามารถนำมาแลกของในที่นี้ ซึ่งใน part ต้นๆผมแนะนำว่าเราเก็บไว้แลกตั๋วก็ได้ เพราะว่ามันได้ตั๋วค่อนข้างคุ้ม แต่สำหรับใครที่อยากให้ตัวละครเราพัฒนาไปเรื่อยๆ และคิดว่าใบที่เราได้มาเราสุ่มก็อาจจะได้เกลือ ก็สามารถมาแลกในส่วนนี้ไปได้เหมือนกันครับ การใช้พลังงานจะอยู่ที่ประมาณ 120 แลกได้ 30 ชิ้น ขึ้นอยู่ว่าแต่ละชิ้นเราใช้เท่าไหร่ เพราะในช่วงนี้ผมมองว่าเราได้ในส่วนนี้เยอะ แต่ในส่วนของพวก EP แล้วก็เครดิตในส่วนนี้ครับ ไม่ค่อยแนะนำให้แลกนะ แลกวัตถุดิบสามารถแลกมาได้ในกรณีที่เราต้องการวัตถุดิบในการอัพ skill ของตัวละครบางตัวเท่านั้นนะครับ อันนี้ผมมองว่ามันค่อนข้างคุ้ม ถ้าเราจะแลกเขามาจริงๆ เราก็จะสามารถอัพ trait ได้ปลด trait แล้วก็อัพ skill ให้ตัวละครเราเก่งมากขึ้น ยิ่งตัวละครเราสูงขึ้นครับ การอัพค่อนข้างที่จะมีผลมากๆเลยนะครับ ในส่วนของความเสียหาย damage ต่างๆ อันนี้อัพไปได้เลยนะครับ step ต่อมาการอัพ trait มันจะมีขั้นที่จะต้องใช้สิ่งนี้นะครับ อันนี้จะเป็นเหรียญหรือว่า core boss ซึ่งไอ core boss เหล่านี้ครับ หรือว่าวัตถุดิบจากบอสเนี่ย เราจะได้รับจากการฟาร์มสัปดาห์ละ 3 ชิ้น ในส่วนนี้เพื่อนๆจะต้องมาคิดกันอีกทีนะว่าเพื่อนๆจะฟาร์มในส่วนของตัวละครตัวไหน วัตถุดิบนี้มันมีผลมากๆเลย ในส่วนในมุมมองผมจะลงในส่วนของตัวละครที่มีความสามารถในการล้าง debuff ลบ debuff อะไรประมาณนี้ เพราะว่าบอสบางตัวหรือว่า monster บางตัวมันจะมีความสามารถในการแปะ debuff ใส่ตัวละครของเรา ผมก็เลยเลือกอัพตัวละครตัวแรกจะเป็นน้องนาตาชาในส่วนของขั้น trait นะครับ เพราะว่าน้องนาตาชานะครับ เมื่อปล่อย skill การต่อสู้จะลบ effect debuff 1เอฟเฟกของฝ่ายตนเองที่กำหนด 1 ตัว อันนี้คือดีมากๆครับ เวลาผมปล่อย skill เนี้ยก็จะสามารถลบ debuff ในตัวของทีมเราได้ หรือว่าใครมีตัวลบ debuff ตัวอื่นที่ดีกว่านี้ ก็สามารถเลือกอัพไปได้เนาะ ในส่วนนี้ครับ มันจะใช้พลังงานอยู่ที่ 30 หน่วย จะเริ่มฟาร์มหลังจากที่เราเคลียร์ไปไอ้พวกตัวนี้ผมบอกว่าเลเวลสัก 25 หรือว่าใครเปิดได้แล้วคือฟาร์มได้เลย เพราะว่ามันใช้ 30 หน่วยสัปดาห์ละ 3 ครั้ง มันคุ้มมากๆครับ ใช้ได้เลยนะ ไม่ต้องดองไว้ในส่วนตรงจุดนี้นะครับ แล้วก็ step ต่อไปครับ เมื่อเราเข้าสู่ phase ของเลเวล 30 แล้ว เราจะฟาร์มอะไรดี ในส่วนของ phase เลเวล 30 แล้วนะครับ สิ่งที่ผมมองว่าน่าสนใจกับการฟาร์มนะครับ นั่นก็คือวัตถุดิบการเลื่อนขั้นตัวละครไว้ทุกคน การเลื่อนขั้นตัวละครครับ ถ้าเราต้องการเลื่อนขั้นตัวละครให้ไปสูงมากขึ้น หรือว่าเริ่มจาก 40 ไป 50 ครับ สิ่งที่เราต้องใช้ก็คือวัตถุดิบเหล่านี้ ซึ่งในวัตถุดิบเหล่านี้ครับ เราสามารถลงฟาร์มได้ หรือว่าใครจะใช้วิธีการประสาน หรือว่าการ craft ขึ้นมาได้ แต่ก็ต้องบอกไว้ก่อนว่า การประสานหรือว่าการ craft มันก็มีเงื่อนไขอยู่นะว่าเราใช้นะครับเราต้องใช้วัตถุดิบพวกนี้ในการแลกของมันมา 1 ชิ้น ผมบอกว่าไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ แต่ถ้าเราจะไปฟาร์มครับมันก็จะมีจุดที่เราสามารถฟาร์มได้เช่นเดียวกัน ในส่วนของการใช้พลังงานหน้าต่างนี้นะ นี่จะเป็นการเลื่อนขั้นตัวละครโดยที่จะใช้พลังงาน 30 หน่วย ก็พยายามดูว่าเราจะใช้ตัวละครอะไร หรือว่าปั้นธาตุละตัวแล้วก็เลือกเลยครับว่าแต่ละตัวมันจะบอกนะว่านี่เป็นของควอนตัมสายฟ้ากายภาพลมนะครับของที่จะได้ก็จะเป็นตามนี้ เพื่อที่เราจะสามารถปลดขั้นตัวละครได้ง่ายขึ้น วิธีการไปก็กด teleport ไปได้เลยใครยังไปไม่ถึงก็ไปจุดที่ใกล้เคียงที่สุด เมื่อเราไปถึงแล้วเราก็สามารถใช้พลังงานในการเปิดจุด teleport แล้วก็สู้กับบอสเพื่อรับชิ้นส่วนในการเลื่อนขั้นไปได้เหมือนกัน โดยการลงครั้งหนึ่งเราจะได้อยู่ที่ 2 ชิ้น การลงแต่ละครั้งเราจะลงตัวละประมาณ 2 ครั้งเสียพลังงานไปทั้งหมด 60 หน่วย ของพลังงาน stamina ที่เรามี แล้วหลังจากนั้นครับ เมื่อเราถึงเลเวล 35 จนถึงเกือบ 40 ครับ เราค่อยไปโฟกัสในส่วนของ relic ในจุดนั้นนะครับ การโฟกัส relic มันก็จะมี dungeon ให้เราฟาร์มหา relic โดยเฉพาะเลย ซึ่ง relic แต่ละตัวละครก็จะใช้ที่แตกต่างกันไปนะครับ การหา relic ให้เหมาะกับตัวละครก็จะช่วยเพิ่มในส่วนของพวก status ต่างๆครับ ไม่ว่าจะเป็นพวก set effect status SP ATK Def และแม้กระทั่งการหาออฟรองต่างๆ ที่มีพวกอัตรา critical ความเสียหาย critical damage critical ลด damage อะไรก็ตามครับ ตามท่าต่างๆ ที่เราได้ทำการเจอ ในส่วนนี้เราก็ต้องมาเลือกเซตกันอีกทีนะว่า แต่ละตัวละครเราต้องใช้อะไรนะครับ นอกจากฟาร์ม relic แล้วก็จะมีพวก core ข้างในอีกนะครับ ที่จะเป็นธาตุโดยตรงกับตัวละคร เราก็ต้องมาดูว่าตัวละครของเราเนี่ยเป็นประเภทแบบไหน ถ้าเป็นแบบสาย speed นะครับ เช่นเหมือนน้องเซเล่นะครับ เป็นสาย speed เร่ง turn อะไรก็ใช้เป็นพวกความเร็ว แล้วก็เพิ่มในส่วนของอัตรา cri ให้น้องมีสถานะในการติด cri ได้ง่ายขึ้น ในการอัตรา cri ผมก็อยู่ที่ประมาณ 36%แล้วก็ damage critical อยู่ที่ 55 ตอนนี้ผมเหลือแค่ light cone ของน้องเท่านั้น ถ้าเราสามารถสุ่มหา light cone ของน้องมาใส่ได้ ก็จะทำให้ความสามารถของน้องเนี่ยมันดีมากขึ้นนะครับ เพราะว่าจะทำให้อัตรา critical ของผู้สวมใส่อยู่ที่ 18%แล้วก็การโจมตีปกติหรือว่าการใช้ skill นะครับจะสร้าง damage อยู่ที่ 6%และจะพร้อมทั้งทำให้ damage critical ของท่าไม้ตายเพิ่มขึ้น 12%นี้ในส่วนของขั้นที่ 1 และในส่วนของชิปนี้จะสามารถใส่ให้กับตัวละครตัวอื่นได้ในส่วนของสายล่าสังหารนะครับหรือว่าพันผาดล่าสังหารเช่นเดียวกัน ถ้าอัพสูงสุดเป็นขั้น 5 ก็จะสามารถในส่วนนี้นะครับใส่ในตัวนี้ได้ ต้องบอกอย่างนี้ครับว่ามันจะมีร้านค้าเฮอร์ต้าที่เราสามารถหาวัตถุดิบในการเลื่อนขั้น light cone เป็นขั้น 2 ขั้น 3 โดยที่ไม่ต้องใช้วัตถุดิบซ้ำได้เช่นเดียวกันเนาะในส่วนนี้เดี๋ยวเราค่อยไปว่ากันใน part ต่อไปนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการใช้พลังงานให้เกิดประโยชน์สูงสุดเท่าที่ผมมองว่ามันน่าจะได้ใช้ประมาณนี้ หรือว่าใครมีในส่วนไหนที่จะมาเสริมเพิ่มเติมก็สามารถมาคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้นะครับ แนะนำไกด์กันได้เนาะอันนี้ผมก็ถือว่าเป็นไกด์เบื้องต้นหรือว่าพูดในส่วนที่ผมพลาดไป และที่สำคัญครับ พลังงานในส่วนนี้อย่า ให้เต็มหลอดเป็นอันขาดใช้ได้ใช้เลยครับ อย่าดองไว้นะ แล้วก็เคลียร์พวกนี้ให้ครบนะครับสำหรับวันนี้คงมีเพียงเท่านี้ครับ ผิดพลาดประการใดขอกราบประทานอภัยกันด้วย ถ้าใครชื่นชอบอย่าลืมจากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับ ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีครับ